เรื่องจริง Night Life
วันนี้ Day 144 เนาะ วันนี้ทำไข่ลูกเขยเนี่ยเราต้องคิดแปรรูปจากเมื่อวานไข่ต้มมันเหลือ แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวหลอด มีแกงส้มนี่ใช่ไหมฮะกินกับไข่เจียว แล้วก็ขนมหวานมี เปียกปูนค่ะ แล้วก็ถั่วเขียวต้มน้ำตาล ทีมงานมีทั้งอาสาสมัครมาแบบว่า ฟรีจิตอาสานะคะ2ท่านและที่เหลือเราก็จ้างพวกคนชาวบ้านแถวๆนี้วันนี้ทำ200ก็ไม่เยอะก็คือสบายๆตั้งแต่ตี 4:30ครัวเราเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอร่อยนะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ฉันต้องสะอาดและใช้วัตถุดิบอย่างดีนี่คือถึงจะให้บุคลากรเขากินอย่างแบบสบายใจ กู้ชีพกู้ภัยก็มากันเต็มใช่ไหม ต่างจังหวัดก็มาช่วยรับส่งพวกผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยหน่วยวัคซีนก็เริ่มฉีดแล้วเราก็ว่างสอนออนไลน์แค่แป๊บเดียวเอง2 ชั่วโมงแล้วเราก็ว่างแล้วก็เนี่ย แปลจากโรงรถเป็นโรงครัวทุกคนจะรู้จักว่าเป็นโรงครัว โรงรถประเวศเขาจะรู้ว่าเนี่ยคือของคุณครูที่นี่
เป็น FC ครูมาตลอด แล้วก็มาเห็นคุณครูเขาเปิดโรงครัวประเวศเพื่อที่จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ ก็เลย ถามคุณครูมาว่าคุณครูคะต้องการคนช่วยงานไหมมาช่วยทุกวันอังคารพุธพฤหัสก็ยังไม่ถึง140กว่าวันเหมือนคุณครูนะคะ ก็อาจจะประมาณ สัก100วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ที่มาได้ก็จะมา สิ่งที่ได้คือมันคือได้บุญได้กุศล แล้วก็ได้ใจที่เราช่วยในการ ทำทุกอย่างแล้วก็ส่งต่อไปที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกหน่วยงานนะคะ
ถ้าเอาเวลาอยู่กับโซเชียลมากๆมันปวดหัว คือเราไปรับในสิ่งที่มันเป็นแบบว่ามันอะไรก็ไม่รู้อะใช่ป่ะ แต่อย่างเงี้ยจิตของเราอะอยู่กับการจดจ่อ 8-9 ชั่วโมงอยู่กับสิ่งที่สวยงามผัดเข้าไปเจียวเข้าไปให้เธอกินของอร่อยของดีๆเนี่ยเราอยู่กับสิ่งเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามถ้าเราไปอยู่กับสิ่งที่มันแบบว่าเป็นขยะข้อมูลอะไรก็ไม่รู้มันอุ้ยน่ากลัววันนี้ติดกี่คนตายกี่คนโอ้ยอันนี้ fake news อันนี้ฉีดวัคซีนแล้วโอ้ย มันมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยมันจิตเราก็หดหู่เศร้า บางอย่างเราไม่ได้ทำเองเราซื้ออุดหนุนชาวบ้าน อย่างเงี้ยสงสารน้อง ช่างทำผมเขาทำให้ขนมขายเป็นอาชีพเสริมทำผมรายได้ไม่ดีอย่างเงี้ยพี่ก็ซื้ออุดหนุนเขา ขนมเราก็ไม่ต้องเหนื่อยทำเยอะ ให้ชาวบ้านมีรายได้กระจายรายได้ให้เขารู้สึก มีกำลังใจต่อสู้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ซื้อเข้ามาห่อละ25 บาท ก็คนละห่ออย่างเงี้ยก็ไปเลย
นำเสนอโดย Car for Cash
ครูลี่เริ่ม สนใจกับเรื่องของการเป็นจิตอาสาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ก็ทำมาเรื่อยๆเนาะก็คือเอาเหมือนกันว่าเราชอบทำบุญน่ะ
อืม
เราชอบทำบุญใส่บาตรอย่างเงี้ยทำสังฆทานแต่นี้เราก็เปลี่ยนจากพระมาเป็นคนแค่นั้นเองส่งอาหารส่งข้าวส่งน้ำให้กับพวกบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่แพทย์อย่างเดียวนะบุคลากรที่ช่วยแพทย์ทั้งหมด
ครับ อ๋อ อ่ะเข้าใจครับ
พวกปอเต็กตึงหรือพวกที่กู้ภัยที่ช่วยกันแบบว่าส่งผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเมนูแต่ละวันเหรอพี่ใครเป็นคนคิด
พี่นั่นแหละ
มีหมอเขา request มาวันนี้ครูลิลลี่อยากกินไก่ทอดอะไรมีไหม
ไม่ก็ต้องถาม feedback ว่าเขาอยากกินอะไร
เออ
ที่เชียงใหม่ที่เคยส่งนะก็คือเขาอยาก กินข้าวเหนียวทุเรียน
เขาบอกเหรอ
เขาบอกว่าเออเนี่ยช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนไม่ไหนพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราเซอร์ไพรส์ไงไปเหมา คือเราถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเราก็จะส่งเงินไปให้
อืม
เพื่อนที่อยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยต่างจังหวัดช่วยไปซื้อแล้วเอาไปส่งให้กับโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยเขากรี๊ดกันอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออ
ครับ อืม
เธอกรี๊ดเธอว้าวเธอมีแรงทำงานต่อพวกนี้ทำงานตลอด24นะ
อืม
เออมันคือทำงานหนักแล้วคือเขาเสี่ยงมากกว่าเราอ่ะใช่ป่ะอันนี้คือเขาเสียสละมากกว่าเราอีกอ่ะใช่ป่ะเราเองแค่จิ๊บจอยอ่ะเนาะ
เข้าใจพี่ ใช่ วันละ500-600กล่อง
ใช่
ตกวันเท่าไหร่พี่
ก็หลายตังค์อ่ะเนาะ
จริง
ก็หลายตังค์อ่ะหนูก็คิดค่า
เท่าไหร่อ่ะ เอากล่องเท่าไหร่
อ่ะสมมติต้นทุนกล่องละ30-40กันหนูก็คูณไปสิใช่ไหม
6 4 24โอ
เออ้ ไม่ก็คือแต่อันนี้คือมีคนช่วยด้วยไงช่วยข้าวสารมาแล้วก็
ครับ อ๋อ
น้ำมันพืชอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วของอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืม ครับผม
หมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะมีคนมาช่วยส่งมาให้เป็น10-20 โลประเด็นที่มันรู้สึกจับใจนะ พวกที่มาจากต่างจังหวัดที่เป็นพวกกู้ภัยกู้ชีพที่มาช่วยอ่ะเข้ามาแบบจิตกุศลแบบว่าจิตสาธารณะไม่มีสตางค์ไม่มีเบี้ยเลี้ยงแล้วเขาก็ต้องกินพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละ5
อืมอืม ครับ อืม
บาท10 บาทอ่ะเป็นหนูหนูทนเรา
อืม
เขาอุตส่าห์มารับส่งผู้ป่วยโควิดอ่ะแล้วเขาต้องเสี่ยงหนึ่งขนลุกแล้ว เขาต้องเสี่ยงหนึ่งสองแล้วก็ต้องหากินเองอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราไม่ได้เป็นหน่วยกล้าตายใช่ไหมไม่ใช่ด่านหน้าเราควรจะทำไหมล่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ด่านหน้าอิ่มแล้วเราเองได้อะไรพี่
ไอ้ความรู้สึกเป็นผู้ให้เนี่ยวันหนึ่งน้องพีเคถ้าเกิดเป็นผู้ให้อย่างพี่น้องจะรู้สึกว่าการเป็นผู้ให้มันดีกว่าผู้รับนะ
อิ่มบุญ
ไม่รู้อิ่มบุญหรือเปล่าแต่มันรู้สึกว่าขณะที่พี่ปรุงพี่ผัดเนี่ยพี่มีความสุขตลอดเวลา
อืม
คือเราต้องแบบว่าเอาใจใส่ในขณะที่เราทำอ่ะมันรู้สึกว่า เหมือนทำอะไรกับคนรักสักอย่างหนึ่งอะทำกิจกรรมบางอย่างแล้วรู้สึกมัน feel ทั้งวันไหม
ครับพี่
ฮอร์โมนหรือว่าความสุขมันอบอวลอะเข้าใจป่ะมันอยู่คนรักอะแต่อันนี้
เข้าใจเข้าใจ
มันอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาเสี่ยงเพื่อสังคมอะใช่ป่ะ อันนี้พี่ก็ถือว่า มันก็ทำแล้วมีความสุขมันก็ทำไปเถอะ
มาต่อเกี่ยวกับหัวข้อที่เราคุยกันในคืนนี้คือวิกฤตที่เกิดขึ้นกับภาษาไทยนะโดยเฉพาะเรื่องของการอ่านซึ่งจะบอกว่าปัญหาเนี่ยมันกลายปัญหาสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองทั้งหลายที่ต้องสอนลูกอยู่ในยุคโควิดในยุคที่ต้องสอนกันออนไลน์แบบนี้อ่ะ
ฮะ
ซึ่งข้อมูลที่ได้มาจากทีมงานบอกว่าเป็นเพราะถูกสอนด้วยวิธีที่ไม่ถูกหลักการสะกดคำอย่างเช่นคำว่าเรือเรือเด็กๆเนี่ยจะเริ่มสะกดจากสระเอรอเรือสระอืออ่างอ่านว่าเรือหรือคำว่าใบ
อ่า
สะกดสระไอบอใบไม้อ่านว่าใบซึ่งมันไม่น่าจะใช่หลักหรือวิธีสะกดคำที่เริ่มจากเสียงของพยัญชนะต้นเนี่ยตามด้วยเสียงสระเสียงตัวสะกดและเสียงวรรณยุกต์มาผสมเข้าด้วยกันอ่ะมันก็ตามป้ายเนี้ย
ถ้าเกิดให้เป็นเสียงอ่านออกเสียงเนี่ยนะมันต้องเป็นรอเอือเรือ เข้าใจป่ะ
อ๋อรอเอือ
อ่ะเมื่อรอมาแล้วใส่เสียงเอือไป ผสมเมื่อกี้จำที่เราสอนกันเมื่อกี้
อืม
เสียงมันเชื่อมกันใช่ไหม
ใช่ ครับ
รอเอือเรือมันก็ไปเองเลยโดยธรรมชาติถ้าไปเขียนว่าสระเอรอเรือสระอืออันนี้คือการเขียน dictation การสะกดการเขียน
อ้าวแล้ววิธีที่ถูกต้องคือ
ก็ต้องเหมือนเสียงที่เราพูดกันเมื่อกี้น้ำคานจำเดี๋ยวก่อนจำน้ำคานได้ป่ะน่ารำคาญ
จำได้น้ำคาน
เสียงมันจะไปโดยธรรมชาติจากน่ารำคาญน่ารำคาญก็เป็นน้ำคาน
น้ำคาน
ฉะนั้นรอเอือมันก็ต้องเป็นยังไงเลยรอเอือมันก็ต้องเป็นเรือสิใช่ไหม
อืม
รอมาแล้วเอือมาแล้วมันก็ต้องเสียงต่อเนื่องเป็นเรือ
อ่ะแล้วอย่างใบล่ะครับ
ก็บอไอใบสิ
สระไอบอใบไม้อ่านว่าใบ
คือ
อ่ะ
ถ้าบอกว่าสระไอ ไม้ม้วนนะแล้วใบไม้เนี่ยคือบอกให้พีเคกำลังเขียนว่าคำนี้เขียนยังไง
ทำไมพี่อ่าน เออ
ถ้าออกเสียงยังไงก็ต้องบอไอใบ ออกเสียงกับเขียนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คือเวลาเขียนก็เขียนตามรูปที่เรียงไง
ครับ
อ่ะเขียนใบยังไงซิเขียนไงอ๋อก็ไม้ม้วนมาก่อนสิสระไอแล้วก็บอใบไม้นี่คือวิธีเขียน
ใช่ เออ เออ
ถ้าเสียงใบออกเสียงไงใบบอบอ ต้องพันชนะมาก่อนบอไอใบ
ใบ
จำนึกถึงน้ำคานเมื่อกี้เอาไว้บอกตรง
น้ำคาน
เสียงมันจะมาตามแบบธรรมชาติของเสียงถูกไหม
ครับผม หลักการสอนสะกดคำมี2ลักษณะคืออ่านสะกดคำและเขียนสะกดคำมันต่างกันยังไง
ฟังดีๆนะ รอเอือเรืออย่างนี้สอนการออกเสียง
อืม
รอเอือจะอ่านว่าอะไรคะลูกรอเอือเรือเห็นไหมมันจะไปโดยธรรมชาติถ้าสะกดคำเอ๊ะ
เรือ เรือ
ผมเป็นลูกครึ่งผมพิมพ์ไทยไม่เป็นแต่พอรู้งูปลาเอ๊ะใบเขียนยังไงคุณครู
อืม
คุณครูก็ต้องบอกว่าอ๋อเริ่มต้นที่ไม้ม้วนสระไอแล้วก็บอใบไม้เขียนแค่นี้
อืม อืม
นี่ก็คือการเขียน
อืม
คือเพื่อจะให้เรียงตัวอักษรตัวสระให้ถูกต้อง
ครับ
นี่คือการเขียนแต่ออกเสียงว่าเสียงออกยังไงก็คือต้องสอนอย่างเมื่อกี้เรือนะฮะ
อืมรอเอือเรือ
รอเมื่อรอมาแล้วเอือมาแล้วรอเอือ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 ก็เป็นเรือ
อืมคุณลี่ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเอาวิธีสะกดเขียนมาสอนกับเด็กสะกดอ่าน
อ่าน
มันส่งผลยังไงบ้างอ่ะ
เด็กก็จะงงและสับสนแล้วก็ไม่ได้สักอ่านและไม่ได้เขียนเลย
เออ
มันจะแบบไปไม่ได้ไง ยิ่งเป็นเด็กเล็กเนี่ยจะงง ถูกไหม
เรื่องเด็กเล็กผมยังงงอยู่เลย
ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณครูเนี่ยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเวลาสอนเนี่ยคือถ้าเกิดมาสลับกันสอนเนี่ยมันจะงงเวลาสอนฉะนั้นเนี่ยมันจะสื่อสารด้วยกับ
ครับ
พัฒนาการของเด็กจะช้าแล้วก็สะกดคำให้เป็นจะอ่านไม่เป็น
ครับ
เนี่ยแหละ
คุณลี่อย่างนี้พฤติกรรมการพูดแบบไหนที่ทำให้เราเขาเรียกว่าออกเสียงผิดเพี้ยนอยู่บ่อย
พฤติกรรม หนึ่งเรียนแบบภาษาอังกฤษ
ๆยังไง
อย่างเสียงน้องพีเคเมื่อกี้พี่จับได้เรียกครูลิลลี่เนี่ยไม่เหมือนคนไทยพูดรู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กต้องอินเตอร์ลูกครึ่งหรือว่าเป็นเด็กที่พูดภาษาอังกฤษเป็น
จริงเหรอ
ครูลิลลี่ลิลลี่เนี่ยมันไม่ต้องเหมือนกับตัว L ขนาดนั้นจ๋าลิลลี่
ผมยังไม่ได้ยินเลย
พี่จะจับได้เมื่อกี้จับโป๊ะบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็น
อ๋อเหรอ
พูดเสียงพี่คือลิลลี่เธอไม่ได้เหมือนกับคนไทย
ลิล ลิลลี่
อันนี้แบบทางคนไทยพูด แต่เมื่อกี้ตอนแรกๆเบรกแรกๆอ่ะ
ใช่ถ้าภาษาอังกฤษมันจะมีกระดกลิ้นด้วย
ใช่ไหม เนี่ยคือจะรู้ว่า
อ๋อ
อิทธิพลไงของภาษาต่างชาติทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ย มันเข้ามาเนี่ยไม่ได้ผิดนะแต่ว่า ก็เขาเป็นลูกครึ่งก็เขาเรียนอย่างนั้นเขาโตที่นั่นมันก็ต้องเป็นธรรมดาที่จะออกเสียงเพี้ยน
อืม ครับ
นี่คือประเด็นหนึ่งคือภาษาต่างประเทศ
อืมถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเอาคำถามจากทางบ้านคุณลิลลี่ครับ Netflix หรือว่า Netflix อันไหนถูกต้องครับ
อ้าวเอ๊ะอังกฤษก็อ่านว่าอะไรล่ะ
Netflix
ก็อ่านว่า Netflix นั่นแหละจบ ก็อ่านเรียนเสียงแบบอักขระภาษาเดิมไงเหมือนสนุกเกอร์
<laughs> ครับ อ่า
จำสนุกเกอร์ได้ไหม
จำได้
สนุกเกอร์อ่านว่าไงสนุกเกอร์ คุณแม่คุณแม่หนูอยากไปเล่นอยากไปแทงสนุกเกอร์ ฮะมันก็อ่านแบบ accent อังกฤษเลย
เออโอเค
ไม่ต้องไปเพี้ยนเสียง
แต่คนไทยส่วนใหญ่เรียกว่า Netflix
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยหรือกลับคอนโด
กลับบ้าน
ถ้าเกิดต้องซื้อคอนโดมิเนียมอ่านว่าไง
คอนโดมิเนียม
ก็นี่แหละเนี่ยคำนี้อ่านออกเสียงแบบอังกฤษถ้าอ่านแบบไทยจะอ่านว่าไงรู้ไหม
ว่า
คอนโดมิเนียม มันอ่านตามตัวสะกดเลยนะ คุณแม่คุณแม่อยากซื้อคอนโดมิเนียม ซึ่งมันอ่านไม่ได้มันเพี้ยน
อ๋อคอนโดมิเนียม
อ่านแบบ accent อังกฤษ
งั้นถ้าอย่างนั้นจากนี้ไปทุกคนควรจะเรียกไอ้รายการสตรีมมิ่งที่คุณดูอยู่ก็คือ Netflix ขึ้นสูงลงต่ำ Netflix
เออ
แต่คนที่ผมรู้จักทั่ว 95% เลยเขาเรียกว่า <laughs> Netflix อะ
อ๋อเหรอ ก็เหมือนชื่อไอ้รถยนต์น่ะเนาะเอ้เดี๋ยวก่อนเราอ่านว่าออดี้หรืออ u ดี้
คือจริงๆมันต้อง Audi Audi
คนไทยอ่านว่า ออดี้แต่ที่ฝรั่งอ่านว่าอ
ใช่
u ดี้เข้าใจยังอย่างเงี้ย่
Audi ใช
มันมีหลายยี่ห้อที่คนไทยอ่านแต่ว่าตามคือจนตรงลิ้นไงลิ้นคนไทยเป็นแบบเนี้ยอ่านตรงๆเต็มเต็มคำ
อ้าวเหมือนเอาอีกพูดถึงเรื่องรถแล้ว
เออ
ฮุนได ที่เนี่ยเรียกฮุนได
เออที่เกาหลีเลย
ที่อเมริกาเรียก Hyundai
อ๋อเหรอ
เออเป็น Hyundai เลยนะ
ฮันเดเลยเหรอ
ซึ่งผมยังงงเลยว่าแล้วคนไทยมาเอาฮุนไดจากไหนวะ
เอาจริงเหรอ
เออ
ไอ้อย่างอันไหนก็รถยนต์แล้ว Prius ใช่ไหมแต่ที่อเมริกาไม่อ่านว่า
ใช่
Prius ใช่ไหม
Prius
ฮะ
Prius
นี่ไงตัวแม่มาแล้ว เดี๋ยวมาสอนคู่ดีกว่าอังกฤษครูพีเค
<laughs> ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเอาอย่างอ่านว่า Prius ใช่ไหม
ใช่ Prius
นี่คือต้องบอกว่าลิ้นแต่ละชาติแต่ละภาษาคือการเสียงสำเนียงเนี่ยมันแต่ละชาติมันมีข้อจำกัด
ครับ อ่ะเรามาเรียนภาษาไทยกันต่อครับคุณลิลลี่อะไรอยู่ในมือ
อ่า อ่ารอเรือรอลิงคนไทยชอบอ่านผิดใช่ไหม รอเรือเนี่ยก็กระดกรอลิงไม่ต้องกระดก
อืม
เอ้ย อันนี้ก็รัวนะ
อืม
รอเรือไม่ใช่เสียงรัวโรงเรียนอย่างเงี้ยผิด โรงเรียนพอ
โรงเรียน
เออถูก
กระดกครั้งเดียวโรงเรียน
เฮ้ยเก่งกว่าฉันอีกว่ะ ออกเสียงง่าย
<laughs> ไม่ผมอ่านสปอตเยอะ
ใช่
แล้วถ้ารอเรือกับรอลิงผิดเนี่ยไม่ต้องรับตังค์เลย
เอ้ย
ไอ้สปอต30 วิเนี่ย
นี่ไง นี่ไงจะบอกว่าตัวอย่างของการที่ใช้ภาษาถูกต้องแต่พี่เนี่ยรู้แต่ทฤษฎีแต่พี่ไม่ได้เป็นนักอ่านสปอร์ตพี่ก็จะรู้ว่าเอออย่างเงี้ยอ่านยังไงนะแต่ถ้าอ่านจริงๆพี่อาจจะแบบว่าลิ้นพันกันก็ได้แต่เมื่อกี้ลินลี่
อ๋อ อืม
<laughs> ลินลี่เรียกพี่เนี่ยเธอออก
ลิลลี่ อืม
accent แบบคน
ลิลลี่
อังกฤษถูกไหมตัวเนี่ย
อ่า
ไม่ออกเสียงควบกล้ำครูก็ต้องครูไม่งั้นออกเป็นครูลิลลี่อย่างเงี้ยมันก็มาเป็นครูน้ำใช่ไหม
ครับ
เนี่ยคือการที่คนออกเสียงและไอเนี่ยที่พี่บอกว่าอังกฤษเนี่ยมีอิทธิพล
อืม
เสียงอังกฤษพูดคำว่า change เปลี่ยนสิ
change
แต่คนไทยชอช้างตัวเดียวไม่ต้องออกขึ้นจมูก
change
change
ใช่ change
change นะ change
change change
แต่ถ้าอังกฤษขออีกเซน
change
เห็นไหมมันจะขึ้นจมูก
มัน มี change
ใช่ไหมแต่คนไทยไม่มีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือลักษณะที่แบบว่าบางทีนักร้องที่แบบว่า อยากจะ ออกให้ไทยให้ชัดแต่บางทีมันติดอะ
อืม
แต่มันก็คือความเก๋ความเท่เราต้องยอมรับนะ ถ้าอ่านอักขระตรงๆมันจะไปดูเป็นลูกทุ่ง
พี่ผมอ่านสปอตให้กับบริษัทของพี่ชอตอะ change อะ
เออ เออเออเออ
<laughs> แล้วคนที่มากำกับมาบอกไม่ใช่ไม่เอา change ค่ะขอ change <laughs> แล้วเราก็บอกว่าแต่มันเขียน
ใช่ไหมเออ
CHANGE นะมัน change
อันนี้พีเคต้องพูดกับคนฝรั่งหรือให้คนเมืองนอกฟังแต่ถ้าคนไทยเนี่ยมันจะเอาที่แบบว่า
ใช่
เขาชินเขาตรงๆเขาคือเขาสื่อสารด้วยภาษาพี่ชอตเนี่ย
ใช่
change ก็จบ
อืม
ไป change มันดูว่าอีนี่ดัดจริตอ่ะเข้าใจป่ะเออ นี่คือต้องพูดอย่างนี้แหละนี่คือ
คือในหัวกับในใจมันต่างกันมันตีกันอยู่พี่คือเรารู้ว่าคนไทยฟังก็ต้องอ่านเชน
ใช่ใช่เออ
แต่ว่าในหัวเราเฮ้ยแต่ถ้าอ่านเนี้ยมันก็ผิดนะมันไม่ควรเป็นเชน
แต่ที่แอบอวยกลางรายการนะ พีเคเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษดีมากพี่ดูตั้งแต่ตอนประกวด Miss Universe Thailand เนาะและพูดเป็นคนที่ไม่ เมื่อเป็นไทยปุ๊บก็เธอก็เนียนโดยไม่รู้ว่าเธอเป็นเด็กนอกเด็กเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยโตที่นู่น
ครับ
พอเป็นอังกฤษปุ๊บเธอปลออย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้คือขอชมเลยนะว่าเฮ้ยเธอมีความสามารถ2 2 in 1 อ่ะ เธอเป็นได้2อ่ะเธอเป็นใบ อุ้ยตาย
ว้าย
เฮ้ยพูดล้อเล่น้
รู้แล วขอบคุณมากพี่แต่จริงๆแต่ผมคิดเสมอว่าผมเป็นฝรั่งในคราบคนไทยอย่างตอนมาเมืองไทยใหม่ๆอ่ะใครพูดอะไรมาพอเขาพูดไทยปุ๊บเข้าหัวปั๊บแปลเป็นอังกฤษแล้วก็ตอบอังกฤษออกมาแปลเป็นไทยออกปาก สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น
แต่ตอนนี้มันอักขระแชทเหมือนคนไทยเว้นคำว่าลิลลี่เมื่อกี้คำเดียวที่สะดุดว่าเนี่ยต้อง
ลิลลี่
เนาะตัว L เมื่อกี้นะ
พี่ ต้องบอกเลยนะครับต้องขอบคุณการอ่านสปอตเพราะว่าถ้าอ่านมั่วไม่ได้ตังค์เราก็เลยต้องฝึกให้อ่านให้เก่ง
ใช่ไหม ไม่ใช่ กว่าจะจบก็คงอาจจะเที่ยงคืนตีสองเพราะมันต้อง
ใช่
take แล้ว take อีกใช่ป่ะ
ใช่
เพราะพี่รู้ว่าบางคำมันอ่านยาก
ใช่
แล้วก็เพี้ยนตามการร้องเพลง สมัยหนึ่งเกิดทันไหมวงอะไรนะ D2B อ่ะต่อหน้าฉันใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ฉันนะมันจะเพี้ยนไปต่อหน้าฉันเธอทำฉัน
ชิน
อย่างเงี้ยเหมือนเชนอย่างเงี้ย มันรู้สึกมันแบบมันเท่มันเก๋อันนี้พี่ก็ถือว่านิดนึงอ่ะนิดนึง
ไอ้ผมจำได้โรคนี้นอกจากแผ่ไปที่ RS แล้วยังแผ่ไปที่เบเกอรี่ด้วยนะ
จริงเหรอ
ภาษาเนี่ยฉันไม่ใช่เป็นไอ้คำว่าฉันเนี่ยเป็นชอช้างแม่อากาศไม่โทนอนหนู
ใช่ มันเป็นการเสียงเป็นชอช้างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นนี่คือหนึ่งตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามีโอกาสต้องเรียนกับคนที่รู้จริงอย่างนี้นะครับผมและยิ่งช่วงนี้ช่วงออนไลน์เนี่ยอย่างที่คุณลิลลี่บอกว่านักเรียนมีมาเป็น10เป็นร้อยบางทีเป็นพัน
ไม่ถ้าเกิดพี่สอนเหมือนกับเจอหน้าอย่างเงี้ยเจอตัวต่อตัวเนาะ1,000 2,000 3,000สอนได้เพราะเราเห็นปฏิกิริยาโต้ตอบเห็นแววตาแต่ก็มาไลฟ์สดแล้ว
อืม
พี่ไม่ได้ขายของอะพี่มาสอนแล้วพี่ให้ความรู้แล้วพี่ต้องมาอ่านในเนี้ย แล้ว มันไม่ไหวอะสมองประสาทมันต้องไวอะคืออันนี้ยาก
อืม แล้วตอนนี้คือรับได้มากสุดกี่คน ที่เราไหวอ่ะ
ก็แบบ 50 100ไม่เกินอะไรเงี้ยที่เราจะดูแลเขาทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
มากกว่านั้นไม่ได้นะแต่จะบอกคุณลิลลี่เขาเรียกว่ามีทักษะในการสอน ให้การสอนที่มันน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุกอ่ะแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าเคล็ดลับนั้นคืออะไรนะคุณพ่อคุณแม่ฟังไว้เลยนะและยิ่งช่วงนี้คุณต้องเป็นครูสอนอยู่ที่บ้านช่วงหน้ามาฟังกันนะครับว่าเคล็ดลับของครูลิลลี่มีอะไรบ้างสักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ชี ชีนี่สามส่วนมีพยัญชนะมีสระนะ สุแปลว่าดีงามภาษิตคือคำพูดคำพูดดีๆนี่คือการสอน มันมีเด็กมากด love กดไลค์ใช่ไหมช่วงสอนเนี่ย มีกดรูปโกรธใส่พี่อ่ะ เหมือนเราต้องอยู่กับเด็กเราต้องสนิทกับเด็กให้เร็วที่สุดกันเองกับเด็กอย่าให้มีช่องว่างครูเนี่ยคือคนสร้างชาติสร้างอนาคต เขาคือคนสร้างคนฉะนั้นครูเนี่ยควรจะแบบว่าได้สวัสดิการแล้วก็เบี้ยเลี้ยงหรือเงินเดือนหลายๆอย่างให้รู้สึกว่าอาชีพนี้มันน่าจะสมกับที่เขาสร้างคนและสร้างชาติ
เรื่องจริง Night Life